เป็นแพลตฟอร์ม ทำให้มองเห็นค่ะเข้าร่วมงานสสตลอดคือสำนักสาม กับ วันจุด
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยครับเชิญเลยครับ
คือต้องเปลี่ยน mindset เลยว่ามันเป็นข้างใน
มือขอกดไลค์ให้ผมนิดนึงครับ เดี๋ยวกดไลค์ให้ผมทั้งคู่เลยนะครับ ขออนุญาตครับ ค้างไว้นะครับ
ราชด้วยนะคะท่านดรวงศ์วชิระโอวราดินค่ะ แล้วนะคะ ท่านประภาสีบุญวิเศษค่ะ ท่านกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ราพิชาญดรจงกลนีเรืองอัมพรค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ท่านประสิทธิชัยบุญส่งค่ะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลร่วมลงนาม ท่านแรกค่ะศาสตราพิชาญดรจงกลนีประชาชนที่มาร่วมในบรรยากาศตรงนี้เป็นพิธีลงนาม การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตท่านทั้งสองเพื่อพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความสุขจรดประกาศของภาพที่จะบันทึกร่วมกัน เป็นการแลกเปลี่ยน นะคะ สมุดลงนามความร่วมมือ เพราะนี่คือสัมพันธภาพเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ช็อตที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาต สลับแว่นกันนะคะท่าน ค่ะ นึกถึงบรรยากาศอาเซียนไว้นะคะท่าน